ท่านที่รักทั้งหลายครับ เราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ นี่คือความแท้จริงของชีวิต เมื่อเราย้อนกลับไป ก็จะพบว่ามีพ่อแม่มากมายมหาศาล ที่สร้างพ่อแม่ของเราขึ้นมา นี่คือข้อเท็จจริง ในตลอดประวัติศาสตร์ มนุษยชาติล้วนแสวงหาความแท้จริงของชีวิต ซึ่งพระศาสดาทั้งหลายล้วนกล่าวถึงยุคต่อไป นั่นหมายความว่าในยุคนั้นเราไม่อาจที่จะไปสู่ปลายทางแห่งความแท้จริงได้ ดังนั้นพระศาสดาทั้งหลายจึงกล่าวถึงยุคใหม่ ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจความแท้จริงอย่างสมบูรณ์ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือเวลาที่เราทุกคนจะร่วมกันพินิจพิเคราะห์ถึงความหมายของชีวิตตามหลักการแห่งการสร้างสรรค์ หลักการแห่งการสร้างสรรค์นั้นเชื่อมโยงทุกความเชื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อมนุษยชาติเข้าถึงและเข้าใจเข้าร่วมในแผนการแห่งสวรรค์ ซึ่งเข้าใจความแท้จริงบนพื้นฐานเดียวกัน นั่นคือมิติใหม่ของการเรียนรู้ความแท้จริง ท่านทั้งหลายครับ เรามาร่วมกันพิสูจน์ว่าหลักการแห่งการสร้างสรรค์เหล่านี้คือความแท้จริงหรือไม่ เป้าหมายของการบรรยายก็คือ การที่มนุษยชาติทั้งหมดจะเข้าถึงหลักการอย่างเท่าเทียมกัน การเข้าถึงหลักการมันไม่ได้เป็นภาระแต่มันคือโอกาส ดังนั้นโอกาสเหล่านี้จะต้องถูกแจกจ่ายออกไปสู่ผู้คนทั้งหลายอย่างเท่าเทียมกัน และแล้วเราจะร่วมกันครอบครองอิสรภาพหรือความหมายของยุคใหม่ตามคำพยากรณ์ในอดีต ซึ่งทั้งหมดนั้นมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน นี่คือเรื่องราวของความเป็นมาของการศึกษาของเราในอดีต เพื่อมาถึงความแท้จริงในเวลาปัจจุบันนี้ ซึ่งริเริ่มโดยคุณพ่อซันเมียงมู ไม่ว่าในอดีตจะมีพื้นฐานอย่างไรก็ตาม แต่ทุกเส้นทางนั้นจะไปสู่จุดหมายเดียวกัน อย่างแน่นอน ก็คือความเข้าใจในหลักการแห่งการสร้างสรรค์ สิ่งที่คุณพ่อซันเมียงมูลค้นพบเรียกว่าหลักการแห่งการสร้างสรรค์ เมื่อเราพิจารณาหลักการแห่งการสร้างสรรค์ มันไม่มีข้อโต้แย้งใดๆที่จะโต้แย้งหลักการการสร้างสรรค์ที่ถูกใช้ในการสร้างทุกสิ่งรวมถึงทุกชีวิตด้วย ท่านที่รักทั้งหลายครับ ถ้าหากปราศจากผู้สร้าง มันจะไม่มีหลักการใดๆเลย และมันจะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย รวมถึงชีวิตของเราทุกคนด้วย ดังนั้นทุกคนจะต้องตระหนักถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้ และร่วมกันศึกษาค้นคว้าหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นรากฐานของตัวตนของเราทุกคน ถ้าหากทุกคนเข้าใจและยอมรับ และปฏิบัติในหนทางของหลักการ นั่นหมายความว่าทุกคนได้ร่วมกันสร้างโลกอุดมคติให้กลายเป็นจริงอย่างเป็นแก่นสาร ซึ่งปัญหาทั้งหลายการโต้แย้งหรือข้อถกเถียงทั้งหลายจะยุติลง เมื่อมนุษยชาติเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์อย่างแท้จริง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมชายและหญิงนั้นจึงมีความสนใจซึ่งกันและกัน และมีแรงดึงดูดมหาศาล สิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่าความรัก แต่เราทุกคนจะต้องเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่อยู่เบื้องหลังความรักของชายและหญิง สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันมีความมุ่งหมายแห่งชีวิตที่อยู่เบื้องหลังความรักของหนุ่มสาวทั้งหลาย ท่านทั้งหลายครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องเข้าใจอย่างแท้จริง ความเข้าใจนี้จะเปลี่ยนทัศนะของโลกให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าเบื้องหลังจะมีความเชื่ออย่างไร แต่มนุษยชาติจะเข้าใจความแท้จริงของชีวิตที่เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เคยเป็นความขัดแย้งทั้งหลายจะหายไป มนุษยชาติทั้งมวลจะเข้าใจความเป็นมาของชีวิตในประเด็นเดียวกัน ภาพเหล่านี้คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ที่เราทุกคนนั้นเกิดมาจากหลักการเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่การเกิดของเราเท่านั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากหลักการแห่งการสร้างสรรค์เหล่านี้ทั้งสิ้น เมื่อเราพิจารณาจาก Family Network นี้ หรือมูลฐานแห่งสายเลือดนี้ เราสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนเลยว่า เบื้องหลังก็คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ เรามาทำความเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับหลักการแห่งการสร้างสรรค์ หลักการแห่งการสร้างสรรค์นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากฐานสี่ตำแหน่งนี้ ซึ่งจุดแรกคือจุดเริ่มต้น และจุดที่สองและที่สามนี้คือการแบ่งออกมา เป็นบวกเป็นลบ หรือเป็นชายและเป็นหญิงนี้ ซึ่งเมื่อมีการผสมสายเลือดเข้ากัน ผลลัพธ์ก็คือลูกที่เกิดมา ท่านที่รักทั้งหลายครับ สิ่งทั้งมวลล้วนถูกสร้างขึ้นมา จากฐานสี่ตำแหน่งนี้ทั้งสิ้น ซึ่งเราสามารถที่จะใช้อธิบายอนุภาคมูลฐานเหล่านี้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีเหตุผลในตัว ท่านทั้งหลายครับ ความแท้จริงจะอยู่เหนือความมืดมน เมื่อมนุษยชาติยอมรับความแท้จริง ความมืดมนของโลกนี้จะสลายไป การต่อสู้และความเป็นศัตรูทั้งหลายจะละลายหายไป มนุษยชาติจะเรียนรู้และเข้าใจถึงเบื้องหลัง ก็คือความรัก ความรัก จากพระผู้สร้าง ที่ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา บนพื้นฐานของหลักการ
เราทุกคนนั้น
เดียวกันเกิดมาจากหลักการเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจตัวตนของเราโดยผ่านหลักการเหล่านี้ และเข้าใจถึงผู้สร้างที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงตัวเราทุกคน โดยผ่านหลักการเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ มันไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยที่จะมาโต้แย้งหลักการเหล่านี้ได้ ดังนั้น ข้อถกเถียงทั้งหลายในอดีตจะยุติลง มนุษยชาติจะเข้าใจเรื่องราวของชีวิต ว่าเป็นเรื่องเดียวกัน
ท่านที่รักทั้งหลายครับ มูลฐานแห่งชีวิตนี้ชี้ให้เห็นว่าชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเอง และยังชี้ให้เห็นว่าชีวิตนั้นไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดตามที่ถูกสอนกันมา ท่านที่รักทั้งหลายครับ ถ้าหากเราเวียนว่ายตายเกิดจริงๆแล้ว นั่นหมายความว่าเมื่อชาติก่อนเราเป็นบรรพบุรุษของเราเอง นี่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างแน่นอน ท่านที่รักทั้งหลายครับ เราเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่มันมีโลกอีกโลกหนึ่งที่รองรับการเกิดของเรา ถ้าหากทุกคนเข้าใจความแท้จริงเหล่านี้ ทุกคนก็เข้าไปใกล้ความจริงที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรามาร่วมกันพิจารณาว่าสูตรแห่งชีวิตเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ ข้อพิสูจน์ข้อแรกก็คือ เราทุกคนนั้นเกิดมาจากพ่อแม่และเราก็มีคุณสมบัติของการเป็นพ่อแม่ นี่คือสูตรแห่งชีวิต หมายถึงการผสมสายเลือดเข้าด้วยกัน กลายเป็นคนหนึ่งคนขึ้นมานั่นเอง นี่คือข้อเท็จจริงที่ทุกคนสามารถที่จะ พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง หลักการเหล่านี้สามารถที่จะใช้สอนตัวเองได้ ท่านที่รักทั้งหลายครับ เรามาร่วมกันพินิจพิเคราะห์ว่านี่คือความแท้จริงของชีวิตของเราหรือไม่
นี่คือจุดเริ่มต้น ของยุคใหม่ ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง แล้วเจอกัน ที่ช่อง Understand Point Understand Together นะครับ